สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ มื้อนี้ป้าเฒ่าพามาเบิ่งอันปราสาทผึ้งนะคะพ่อแม่พี่น้อง ตอนเพิ่นแห่นะบ่ได้มาเบิ่ง เพิ่นมาตั้งอยู่ในอันตรงศาลากลางอันจังหวัดสกลนครนะ ตอนแลงๆ มาเพิ่นสิให้ประชาชนเข้ามาเบิ่ง เข้ามาชม มาถ่ายรูปนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นปราสาทผึ้ง งานปราสาทผึ้งหลังออกพรรษานะคะ ของจังหวัดสกลนครขึ้นชื่อหลายค่ะ ขนาดค่ะ นี่อันนี้ก็ถ่ายมาก็บ่ได้เต็มรูปเต็มภาพดอก อันนี้เอื้อยเพิ่นถ่ายมาให้ ว่าอันนี้ได้เบิ่งมาเบิ่งงามๆ ได้ว่าซั่น มีโอกาสได้มาเบิ่งก็เลย เพิ่นก็เลยถ่ายส่งมาให้เบิ่งนะคะ ได้แค่นี้นะ รูปภาพผู้เฒ่าถ่ายมาให้เบิ่ง อันนี้ผู้นี้ล่ะค่ะ <laughs> ถ่ายให้อันน่ะ งามเด้อว่าซั่น อันนี้ก็ลูกชายหล่ามาพามา กับลูกสาวคนที่สองเนาะ พามานะคะ เฮิงๆ ยังได้ออกเข้าเมืองเที่ยวกลางค่ำกลางคืนนะ แล้วตอนหลานยังน้อยบ่ได้ออกมาเที่ยว แล้วลาวเลี้ยงแต่หลานนี่ค่ะ อันนี้ลูกสาวพามา เป็นปราสาทที่สวยงาม อันแต่ละวัดแต่ละวัดนี่เพิ่นก็สิตกแต่งมาแข่งมาประกวดนะคะ ว่าแต่ละปีในวัดใดสิได้อันที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 รางวัลชมเชยนะคะ เป็นงานประเพณีประจำปีของจังหวัดสกลนครนะคะ อันนี้ก็ป้าเฒ่าก็มานำเสนอ อันรายละเอียดก็บ่ได้ครบถ้วนดอก ขอความภาคภูมิใจแค่นี้ล่ะค่ะ ของบ้านป้าเฒ่านะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อที่รับชมนะคะ